เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปิยนุชวิริยะตันติกุล ปิยรัตน์วงศลพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองจันทิมาระดาฤทธิ์จิรพัฒน์โพกฎจุลาลักษณ์บัวพันธ์นิตยาจันนุบินวันวิสาฤทธิสารวิลันดาถนอมทรัพย์สศิธรหมันตะบอนออนไพรินชัยวิเชียร ธนกรภาสกรกุลชัยอภิศักดิ์พรหมบุตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตกนกพรศรีพอกนกออนบุญคงกฤติยาแดงจำรูนกาญจนาสร้อยระยะกิ่งกมลโฮมชัยคุณสตรีสิทธิพงษ์เกียรติสุดาวงสุวรรณขวัญชนกขจรภพจันจิราพิริยสุขจินตนาลินสินจิรพรประชาคงจิราวันน้อยหลุบเหล่าจิราภาคงโหมดจุติพรชาญเชี่ยวชนาทิพย์โสพันธ์ชนานันทมรสุพรวิชิต ชุติการธาตุมาศชุติมาพรกังวานโชติรัตน์ปัญญาสิทธิ์ธิตาพัฒน์สุขสถานทัศนีดาจงธารินีหงทวีธนาพรจำปาศรีธนิสราทวีเกษม ธัญกมลกงจักรธัญชนกธงชัยธิดารัตน์บริพัตรทิวาลักษ์ตุ้มไทยสงฆ์นฤมลจันทคามนันทรัตน์แสวงชัยนันทาอ่างวิเชียรนิพาวันนาธงศักดิ์นิราพรชนะชัยนุสราช่วยลือไทยเบญจพรพุกสุขประภัสสรบุญรินประภัสสรศรีชัยบานปัทมาพรพลศรีดาปาจรีเยื่อปุยปาริชาติทางธรรมพรประภาชินกลางพัชราพรสมบูรณ์พันธิพาปิ่นเกตพันธิพาศรีมหาไทยเพ็ญพิสุทธิ์พิมพาแพรวประภาดาวเรืองไพรินชัยกาพรทิพย์เหมือนจันทร์ภัทรานิตบุตรินมณีการรินทองมัคคณียาบุตรฉ่ำมีนหน่องพงมุกดาฤทธิกรรสรินกองบุตรรัชดานรงค์รัชดาพรขยันกิจรัชนกโฉมเล็ก รัตนาอินคงรุ่งทิพย์นิลพัฒน์รุจิกาปานคำวนิดาทุมสะ วันวิสาน้อยนางวิภานีแหวนนุชวิไลพรผิวละไมสิริวัลวรรณภักดิ์สายพินแสงหิรัน สุชาดาสิริกุล สุชาดาอินทรบุตรสุปราณีบุญพรหมอ่อนสุภัตราอนุเวศสุมิตราแก้วศรีสุรัตนาธัญญะสุวินันสุขสูงเนินหทัยขวัญวานิชหทัยพัฒน์คล้ายทองอัญชลีพรอู่เล็กอมรินทร์สมบูรณ์อธิตยาอยู่ยงทรงยศทัพจักร
3 นาที 3 นาที